เฮ้ยฟีฟ่าอยู่ไหน
อยู่นี่ไง มาวันนี้เราจะมาทำ daily quest กันนะครับทุกคน
มาลาว quest ก่อน
เราลาไปแล้ว ของบี้เป็นของบี้เป็นอะไร
อันนี้คืออะไร Tame Alpha Wolf
แล้วก็
แล้วก็อะไรไม่รู้ แล้วก็ Create Belt in the forest
เจมส์มาไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องสน เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำ
ไปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำนะ คือเรามีซื้อกล่อง
ซื้ออะไรนะ
ซื้อกล่องจากซื้อกล่องเมล็ดพันธุ์จากเทพธิดาใช่ไหมป่าหมาป่าอัลฟาสุดท้ายประดิษฐ์โมที่อบอุ่นที่สุด
ไหนอะไหนอะ
นี่นี่นี่นะทุกคนครับนี่นะ อะไรวะเนี่ย
ของฟีฟ่าเหมือนเราไม่ใช่หรอ อันสุดท้ายคือ อะไรข้อรออีเอออะไรข้อรออีเอออีเอออีเออ
มาบี้มา ถึงเวลา
โอ้ของเราเหมือนฟีฟ่า ใช้ใช้เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เหมือน ไปกันเลยเริ่ม
Let's go ป่าป่าอัลฟากัน
อันนี้พี่อันนี้อันนี้อันอันอันแรกอันแรก ก็คือผมจะใช้ไฟเบดิตส่วนบี้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยในห้าคนเลยเหรอ
บี้ออกบี้ออก สองคนนะ มาเร็วบี้เข้า
บาริโตบาริเต
อเดก็รอเออาก็เดก็รอ โอ้ยอาจจะเลย
ปกติ
ไปเลยไปเลย
อย่าแกล้งเรา เราหิว
ไปกันเลย
ตัดไม้
เฮ้ยบี้กลับไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูว่าไบโออะไร โอ้โหบี้มันเป็น มันมันเป็นไบโอลาวา
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเราค่อยทำรอบสองไว้
ไบโอลาวาเนาะไม่อยากได้หรอ
ใช่ผมจะ เฮ้ยตอนนี้ผมว่าผมจะเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่าผมจะมาทำช่วยเด็กสี่คนให้ครบโอเคป่ะ
อืม
โอเคเปล่า อืมเดินไม่รอด สำรวจแล้วบี้ไปสำรวจ
ในนี้มีอะไรชูฟู
เอ้ยบี้บี้เปิดกล่องเหรอ ใครใครใครเปิดกล่องอ่ะ
แปะ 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 แปะ
เฮ้ยเจอซูเปอร์มาร์เก็ต
แปะแปะ
ว่าบี้คิดได้ออกแล้ว อย่างแรกเราต้องเดี๋ยวทำ daily quest อันแรกก่อนดีกว่า เอาดอกไม้ไปแลกกับดอกฟ้า
ลบหน่อยจ้าลบหน่อยจ้าลบหน่อยจ้า
เฮ้ยเจอเด็กคนแรกแล้วเจอเด็กคนแรกแล้ว
อย่าเพิ่งช่วยเอ้ยนายช่วยเลยก็ได้ ยืนอยู่ตรงนี้
อย่าเพิ่งเราขอ เราขอเก็บดอกไม้ไปแลกดอกฟ้าก่อน เรบี้ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเลยเดี๋ยวเราช่วยเลย
เราเจอขุย
วันดีครับ เพื่อนเพื่อน
ได้กูแซก
มีเบียง
เราได้
ตัวแรกตายตัวแรกตาย ตัวที่สองตาย
เอาจริงว่าว ไปดู เรียบร้อยโดนหนึ่งตัว
กระดับ บี้ไปตัดไม้ก่อนเลยบี้ไปตัดไม้บี้ไปตัดไม้
เรียบร้อย เรามีฐานอยู่สอง
Chicken banana Chicken banana Chicken banana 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 อือ
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ว้าวไม่ตัวซับไม่ต้องเอาไม่เอาแล้ว ลาลาลา
เออตายแล้วตายแล้วบี้เอาบี้มีหนังหมาป่ายัง
ยัง
เดี๋ยวบี้ไปเอาที่ช่วยเด็กบี้ไปเอาที่ช่วยเด็ก
จะมืดแล้ว
มาไปช่วยเด็กเลย ช่วยเด็กคนแรก ได้เด็กเอ้ยได้ไฟฉาย
เปิดกล่องแป๊บ
บี้เดี๋ยวเอาหนังหมาป่าไปฝาก เอาหนังหมาป่าไปฝาก เดี๋ยวเปิดกล่องด้วย
ช่วยด้วย
ทุกคนครับเมื่อกี้เสียงบี้ของเพื่อนผมนะครับ มาแต่
ไปเปิดกล่องก่อน
เจอบ้านเฮ้
เออปุ๊บ
มาดิอีแก่
เจอหีบเจอกล่องเหล็กอ่ะ บีบี บีอุ้ยเจอถังน้ำมัน
ถังอะไร
ถังแดง
ฮะ ถังเล็กเหรอ
ใช่ถังเล็ก
ก็นึกว่าถัง
จะไปเปิดกล่อง
เราตามล่าหาชิ้น
ไม่ละ ป้าย
อุ้ยได้บันเดจ
เอาไปเด็ดไปชุบกวางวะ
ใช่
แล้วมีประเด็นอยู่อยู่ตรงนั้น ได้ของ มีได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยฟีฟ่าอย่าบอกนะ
เดี๋ยวเราไปอ่ะ เดี๋ยวเราไปให้ไปเด็ดกวางก่อน
ได้ชุดเกราะ
มี
นายมีบันเดจ
มีมี
แล้วก็มี
เอาไปชุบกวางนะ
ทุบอย่าง
เป็นเรายืมช่วยเด็กเหรอ
ใช่
คนที่
หนึ่ง
อุ้ยลืมขากระต่ายเลย
บี้เราเอาหนังหมาป่ามาให้
ขอฆ่ากระต่ายเลย ฆ่ากระต่ายยากเลย โอ้
ยังไม่ได้ บี้เอาไปเด็กไปชุบกวางก่อน
เรียบร้อยกวางตื่น
กวางได้ยัง
ได้แล้ว
เอาอาหารไปให้กวาง
อุ้ยได้ขากระต่ายแล้ว
เออได้แล้วได้แล้วเดี๋ยว
เราเพิ่งได้สดๆเลย
เราก็เพิ่งได้เมื่อกี้เหมือนกัน อะไรวะเนี่ย
อื้อหือ
ชุบกระสุนดี
เราขวานตี
โอเคเราได้ของ ไปหาหนังหมาป่าอัลฟากันเฮ้ยไปฆ่าหมาป่าอัลฟาไง quest ของเราอะ
เอา
มีอาหาร
เอาอาหารให้กวางก่อนเลย
มีอาหารมาหิว
มี ที่แคมป์ เอ้าแล้วที่ช่วยเด็กไม่ได้เก็บมา
ไม่เออไม่ได้เก็บ บี้ไปเก็บได้ว่าเอาไปให้กวางด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูแลกวาง บี้รู้ไหมเลยไม่ได้ค้าไปเลยวะ
อะไร
แผนที่ เดี๋ยวจะให้กวางอีก เดี๋ยวเอาสเต็กให้กวางก่อน บี้บี้อยู่ไหนแล้ว
อยู่นี่
อ๋ออยู่กับบี้เก็บอาหารไปยัง
เก็บมาแล้วแต่เราเกือบหิวตาย เกือบนะไม่ใช่หิวตาย
ช่วยเด็กคนที่สองแล้ว
เฮ้ยระวังกวางกวางลุกขึ้นมาแล้ว
ไม่เออบี้บี้บี้
ระวังหมาป่าอัลฟา ไม่ลืมหรือเปล่าพอกวางตื่นขึ้นมาเราต้องฆ่ากับหมาป่าอัลฟา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
เออเลยเรามีเราต้องการนี่อุ้ยจะตายจะตาย
ฟีฟ่าเข้ามาก่อน
เออว่าเราลืมไปเรามี quest ฆ่าแบบป่าฟ้าดีกว่า เฮ้ยเราได้รับ quest ยังอ่ะ พี่อย่าฆ่าเราขอคะ
เราขอเราขอ
บี้เราเราขอได้ไหม
ไม่ก็นายได้ไปแล้วไง
ยัง
นายฆ่าไปแล้ว วิกวางตื่นแล้ว เอาเม็ดม่วง
เอาไป
อือ ได้แล้ว
ฟังมันครบมันได้แล้ว เฮ้ย cutscene cutscene cutscene
ต้องวิ่งตามกวางไป
ไม่ต้อง
ไม่เราจะได้ไปเปิดกล่องทองเลยไง
เออว่ะ
แล้วกวางต้องการอะไรอีก
ก็อยู่ไหนอะ
นี่ไงคาซีน
กล้องทองอยู่ตรงไหน กล้องทองอะไรอะ
กล่องทองอยู่ที่ถ้ำอ่ะ
แต่เราไม่สามารถทำอะไร เยอะเหรอ อะไรเยอะ
ได้ชักเรามีตาขาว
What มีไปเลยไหม ไปเปิดกล่องทองเลยไหม
ใช่ไง
ทางนั้นเหรอ ไม่ใช่
เราไฟฉายส่อง
ทางไหน
รอตอนเช้าอ่ะ
เอ้ยนี่แหละเสือ บี้อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยเอเลี่ยนมา
บี้อยู่ไหน
เอเลี่ยนมาเหรอเจ
ใช่
บี้อยู่ไหนอ่ะ
แป๊บเรา
แล้วลงแล้วอ่ะ
เช้าใครเจอถ้ำ
ยังเลย บี้ กูได้ปืนไรเฟิล
ไรเฟิลหรือว่ารีโวเวอร์
รีวอลเวอร์รีวอลเวอร์
รีโวรีโวเราเจอสถานที่เด็กคนที่สอง
ไหนไหนไหน
พี่ช่วยเด็กคนที่สองแล้ว
ขอเปิดกล่อง
ไหนบี้ ไหนเบ้ไหนอะบี้
เราเจอเมล็ดแฟรี่
อ๋อเราอยู่กับบี้เราอยู่กับบี้แล้ว
ต้องระวังอย่างมากเราฟัง ฟีฟ่าเราขอ
อุ้ยได้ปืนไรเฟิล
ฟีฟ่าเราขอธนูไฟ
ไม่ได้
เฮ้ยฟีฟ่ายิง อย่าเข้าไปบวก เออหนังหมาเปล่าฟ้า
อุ้ยขอขอ
ไม่เรามีอีกเรามันมีอีก
ขอได้ไหม
เรามันมีอีก
โอ้
เบี้ย
ยิงเลย
เบี้ยบางนี้
นายไม่ยิงตรง
ตาย
ในกระเป๋าเรามีอาหารสุกอยู่ นายใช้แต่ปืนนั่นแหละอาหารจะได้สุก เฮ้ยไม่ใช่ นั่นแหละ สุก
ตาย เราขอนะเราขอกล่อง
ไม่มันแบ่งกันเปิด
ไม่ได้หนึ่งหมาเปล่าพ่อขอนะป่ะ ขอได้เปล่าบี้
แป๊บ เดี๋ยวดูก่อน
เราหิวอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ข้างนอกมีอาหารอยู่
บี้หยิบมาให้เราหน่อย อุ้ยได้เบ็ดคิด
อ่ะเราสไลด์มาให้เลย
ไหน กิน
ข้างนอก
บี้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 
ระวัง ต้องเดินชิมุม
เดี๋ยวเราช่วย
อย่ามาไต อย่ามาไต ไอ้ยัยยัยยัย
บุยบี้บี้บี้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลเข้าไปโรงพยาบาลเข้าไปโรงพยาบาล
เอ้ย ตาย
ยัง
อู้ มีหมาตัวหนึ่งเข้าไปไม่ได้
ได้เป็นคิดอะ
เฮ้ยฟีฟ่ามันเข้าไป
ไหน
มันเข้าไป ตัวหนึ่งอ่ะ
อู้ไปตัวหนึ่งแล้ว เราต้องฝากไปแล้วเนี่ย อืออืออือเอาเฮือจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เราเราช่วยล่อ อีวูชิวเนี่ย
แล้วเข้าอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวล่อไว้ให้อยู่ คนฉลาด เราล่อไว้ให้อยู่ ฟีฟ่าเสร็จยัง
โอ้ยตอนนี้มีแบนเดดเยอะเราหิวด้วยดิ มีไปเร็ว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 
ชู กลับฐาน
ฐานอะไรเราแคมป์
กลับแคมป์ go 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 ไม่สนเลยแล้วโดนหมาไล่ห้าหกตัวเนี่ย
ธรรมดา
อุ้ยหน้าหน้าบ้าน
ธรรมดา โอ๊ย เฮ้ยตัวเรามี bandage เยอะตัวเราตรงเรามีแบน ทั้ง bandage ทั้งหมาป่า
หมาป่าอัลฟา
เออใช่เยอะด้วยดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว
อาเรน
มีชุบหล่อเลยวะ
มันมาแล้ว
ระวังระวังระวัง
เฮ้ย
อาบังเรามาจากอินเดียจากลูกจากเมียเรามาขายโรตีวันวันเราไปทำอะไรเอามือลูก
เฮ้ยให้มันติดศอก
เอามือลูกแขน
เฮ้ย
ติดฟองตรงไหนลูก บี้ เราก็ขอจบไปแล้วนะครับ กับ ไหนที่ไหนไหน in the
ฟอร์รูท
forest เอากลับมาได้ไงกูเนี่ย บี้ออกออกออก แล้วก็จบไปแล้วนะครับ กับ ninety-nine in the forest
In the phone
กับกับกับเพื่อนผมนะครับ ชื่อชื่อว่า ลุกอะไรวะ ลุกเวอร์เจอะไร บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย
ของเกียรติ
มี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  มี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 มา
ป้า
มี
ไอ้ตั้นเหรอไอ้ตั้นมาซื้อน้ำเหรอวันนี้
ใช่
มีบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บาย